ตึกปลาทูกับปลาซิว ได้หลายหลาย ปลาทูกำลังเข้า ตึกม่วนม่วนพู้นน่ะ โตคำพอดีจื้น
ปะจู้ปะจู้ นี่ ตู้ คำ
ลงเหือหมด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่คู่มาทุกคนมื้อนี้สาวลาวค่ะทุกคนมาลงทะเลอีกแล้ว มื้อนี้สาวลาวมาตึกปลาซิวเนาะ มาลองเบิ่งตุดบ่อนตึกบ่อนไม้ ตัวนี้เป็นบ่อนไม้เนาะ มามื้อนี้เป็นเครื่องอีก จะมาลองตึกลองเบิ่งว่าจะได้บ่ บรรยากาศก็ดีดี มาตึกปลาซิว วิวงามหลาย น้ำกำลังขึ้น
อังโก้เราเริ่มแกล้งเบ็ดแล้วเนาะ แกล้งเรือทำอิฐ
ปะจู้ปะจู้
แกล้งเรือทำอิฐก็ได้เลย ปลาทูกำลังขึ้นหลายหลายว่าซั้นเดะ
ไปแม่ไปแม่ บึ้งเลย ลุงขึ้นตึกปลาทู
ยามยามที่นะเขาเอาที่ห้องอันนะว่าจะละก็กว่าขึ้นมากว่าน้อยนะ
อ่าฮะ
งามตัว
ได้ปะบ่ได้ โลมัน
เมื่อวันที่มันตัวใดก็ทอดดิวซี่ทบพวกมือนี่ก็ถูกปลาซิว
ปลาซิว
ก็ไทยโอ้ปลาซิว งามก็อย่างนี้
อ่าฮะ
ก็เอาตัดอันนาพวกหัวขี้หัวหยงออกนะแล้วของมันว่า แก้มเอาแม่เลย เอามาแล้วภาษา
หมานขนาด ปลาทูกำลังขึ้นเนาะ โตกำลังเป็นตาฮอด
เอาไป เพื่อมันอันนะ เปิดกล้องเห็นคนดูว่ามันจะได้รับคุณ
เข็นทางล่าง อู้มันตอดพุ่น บึ้งปลาซิวพุ่นน่ะมันบึ้งมันดันน่ะมันดีนน้ำพุ่นน่ะบักหลาย อือฮะ มันไล่ตอดเหยื่อปลอมพุ่นเนาะพุ่นเนาะ ป้าบอกหลาย เอออยู่ละ
เอ้าไม่รุดเลย
รุดละ
รุดละ
<laughs> มันก็สลัดเนาะเออ
ปลาน้อยพุ่นนะมันยังบ่ทันใหญ่
อือหือ
ไม่มันต่อ
ป้ามึงมันโฟอันนั้นของเรามึงมันดิ้นน้ำของบักหลาย อ่ะฮะ ตอนละอยู่ละ เนาะ <laughs>
แม่มันมันเล่นฉลาดเว้ย
เออ
ข้ามวะ
มี อ่ะฮะ
ตัวนั้นไปใส่
นั่ง พุ่นเราย่างไปพุ่นตู้นั้น
ย่างไปใส่
จะว่าตู้ไหนตู้ไม่กล้าเอาตัว เออเราย่างไปพุ่นเลยดิ อยู่มองครัวพุ่น
ปลามันก็หลายบ่อยู่ กัดกัดแบบนั้นกัด
อยู่ละ โอ้โอ Here we come. เขาบริจืดแซ่บ อ่ะฮะ
อย่างรถ ปีใส่
ฮะ อยู่ละอยู่ละ
ใส่สองเป็นขึ้นมาเยอะ
รุดละ เออติดละ หนักๆนะ รุด
ไปใส่ละ มาอยู่ละ มาอยู่ละ แอบ มาเป็นหมู่เด้
อือฮึ
เอาแอบอยู่บ่อยู่ เอาไปใส่บ่ละ
<laughs> มันไปนะโพตู้นะรู้จัก
นี่ไม่ก็ได้
ตู้
มันยังบ่ทันย้ายมันยังน้อย
มันยังเป็นป่านภูน้อยอยู่
ยังน้อย อีกสองสองสามอาทิตย์ ธรรมดาเขาตึกเงินเก้าห้าสิบ แซ่บเนี่ย โอ้
ปลาทูกับปลาซิว ได้หลายหลาย ปลาทูกำลังเข้าปลาซิวกำลังเข้า มาเด้อทุกคนมาตึกปลาทูกับปลาซิวกับสาวลาว ปลาทูกำลังเข้ากำลังได้หลายหลาย คลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวเด้อ เพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สาวลาวขอตัวไปตึกปลาทูกันเด้อ ม่วนม่วน โอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้า บาย